ตัวอีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆงู
อืม
แต่ไม่ใช่งู
อ๋ออ๋อตัวเงินตัวทองสิ
โอ้ยปลาไหล
อ่ะ อ๋อ
กินอยู่ไม่ใช่เหรอได้ข่าวชอบแต่ว่า
อืม กินแต่น้ำแกง
<laughs> เกลียดใช่ไหมเกลียดปลาไหล
กินแต่น้ำแกง
แต่ว่าเป็นสีเผือกๆแบบนี้นะคะ
อืม
เป็นปลาไหลเผือกอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะคะ ของคุณสมัครบุญมาวงค่ะ แกก็เอามาใส่กะละมังเอาไว้ แล้วดูก็ชูขึ้นมา ยาวเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร สีขาวนวลจ้ะ ใส่ลังเอาไว้ใส่กะละมังเอาไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ คุณสมัครเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยไปหาปลาในลำห้วยใกล้บ้าน เอาไฟส่องไปเห็นอะไรแปลกๆ ที่แรกนึกว่างู ก็เลยลองจับดู เอ้าปรากฏว่ามันเป็นปลาไหลแต่ว่าสีมันไม่ใช่ปลาไหลธรรมดานะคะ ก็เลยเก็บกลับมาบ้าน เชื่อว่าน่าจะมาให้โชคให้ลาภภรรยาและเพื่อนบ้านก็เอาขันห้ามา จุดธูปเทียนมาบอกเออ จะให้อะไรก็ให้มาเถอะพ่อคุณเอ้ย
อ
ก็เลยนั่งส่องกันไปตามตัวค่ะอ่ะ
ืม ครับ
เอาจุดธูปจุดเทียนมา
อืม
เห็นกันบ้างไหมเนี่ย
เห็นอะไรอ่ะ
อ่า แกก็ส่องตามตัวมันนะเอาคุณกำภูจ้องดีๆนะคะ
เอ้า โอ้โห
จ้องดีๆนะคะจ้องเข้าไปค่ะ
โอ้ จะเห็นอะไรอ่ะ
เขาเห็นกันนะ
เห็นแต่ปลาไหลเผือกเนี่ย
เขาเห็นกันนะ
เออ
เอาจริงๆ
เหรอ
ใช่ใช่
อื
เขาเห็นกันนะ
มอันนี้มองไม่เห็นจริง
<laughs> ฟังคุณสมัครนะคะ
ยอมจำนนครับ
ค่ะ
แต่ไอ้ไอ้ตามา หัวอาหารปลาดุก
กินกินง่ายบ่
กินไง
มันแปลกจากไอ้ จากปลาไหลทั่วไปบ่
หัวก็แปลกเลยเนาะ ปลาไหลนี่มันบ่คือปลาไหลไอ้ อื่นเลยมันเห็นเมื่อตาเห็นหนอดเส้นเลือดไง
อืม เกิดมาเขาก็เห็นนี่แหละสีขาว
เขาก็เห็นเขาก็ได้เคยได้
ที่เขาเห็นเขาได้มากกับส่วนมากเป็นสีทองเนาะ
สีทองสีเหลือง
อืม สีเหลืองบ่เห็นสีขาวทุกเทื่อเขาก็เห็น
บ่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 มี
อืม อันนี้มันออกขาวเลยนะ
อื
มันไม่ทองนะ
ม
ซีดๆเลยค่ะ
เผือกแหละ ออกเผือกใช่ไหมถ้าทองเขาก็เรียกทอง
เออ อืม
อันนี้คือสีเผือก
อื
นะครับ
ม
คอยจากอีสานหลายปีเข้ามาอยู่กรุงเสีย
มาแล้วฉันเลย โอ้ ย
วิไรเลิศฟ้า
เลิกแล้วต้องเล่นเพลงนี้ ถูกถูกถูกเพลงใช่ไหม
ก็ปลาไหลสีเผือกไงปลาไหลสีเผือกไง
ถูกวงใช่ไหม
หอยจากอีสานหลายปี เออใช่ไหมล่ะครับ